สำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ Mountain B นะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ วันนี้มุกจะมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้ค่ะ สาเหตุนะคะ ประกอบไปด้วยหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ แต่สำหรับปัจจัยหลักเลยนะคะ เขาบอกว่าวันที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีระบบไฟขัดข้อง ตามช่างมาซ่อมแล้วนะคะ แล้วช่างก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ make sure ว่า เอ้ยมันเสร็จครบวงจรทุกทั้งระบบหรือเปล่า จากนั้นก็ได้มีการเปิดใช้บริการเลยอย่างปกตินะคะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ แล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยหลักเลยนะคะทำไมเฮ้ยไฟถึงลุกลามได้แบบอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตามตัวคนได้เยอะมากเลยนะคะ หลายๆคนนะคะไปตั้งข้อสงสัยกับ พี ยู Foam ค่ะ ที่บอกว่าเฮ้ยไฟมันรั่วมาจากข้างบนหลังคา แล้วก็แบบลามเหมือนตกลงมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจ้าของบริษัทของ พี ยู Foam นะคะเขาก็ได้มาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ติดไฟแบบนั้น แล้วเขาก็ได้ออกมาพิสูจน์ว่าเขาก็เอาไอ้ก้อน พี ยู Foam มาเนี่ยแล้วก็มาจุดไฟนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ติดไฟจริงๆค่ะ โดยสาเหตุหลักนะคะนี่เลยค่ะ ก็คือว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาใช้หลังคาแบบเมทัลชีทนะคะ ก็คือว่ามันจะค่อนข้างเบาค่ะ ถ้ามีลมแรงๆหรือฝนตกแรงๆเนี่ยบางทีมันอาจจะหลังคาเปิดหรือว่ากระพือได้นะคะ เขาก็เลยใช้วิธีแบบโบราณหรือแมนนวลหน่อยนะคะ ก็คือว่าเป็นการใช้ยางรถยนต์เนี่ยทับอยู่บนหลังคาจำนวนมากแบบนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ ก็ทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนะคะทำไมถึงมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะคะ เนื่องจากว่ามีการเข้าออกทางเดียวค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ว่าจะไปเที่ยวผับหรือว่าไปเที่ยวไหนก็ตามไปโรงโรงแรมหรือว่าไปไหนเนี่ยคือต้องมีการศึกษาในเรื่องว่าทางเดินหนีไฟอยู่ตรงไหน หรือว่าทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหนบ้างนะคะขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเพจทำไมถึงเจ๊งด้วยนะคะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ